สวัสดีค่ะ หนูนาจากเพจที่ดินสวย789นะคะ วันนี้หนูนาพามาดูที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่คลอง10หนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ เนื้อที่แปลงละ200ตารางวานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามา 6.5 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับเสมอเท่าถนนนะคะ น้ำไฟพร้อม ตรงนี้เป็นไฟฟ้า3เฟสนะคะ มีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ฝั่งตรงข้ามจากแปลงนี้นะคะ ทำสวนกล้วยไม้อยู่ค่ะ ค่ะ ปรับถมเรียบร้อยสวยงามมากนะคะ แปลงนี้นะคะ ลดราคาพิเศษจากตารางวาละ 6,500 บาทนะคะ เหลือแปลงละ 5,900 บาทต่อตารางวานะคะ หรือ 200 ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ 1,180,000 บาทค่ะ อยู่ในเขตเทศบาล อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้กับเซเว่นโลตัสนะคะ โลตัสเอ็กเพรสนะคะ แล้วก็มีตลาดเจริญกัน มีโรงเรียนนะคะ โรงพยาบาลนะคะ การไฟฟ้าหนองเสือก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งห่างจาก ตัวอำเภอหนองเสือเพียงแค่ 2 กิโลเมตรค่ะ ทางเข้ามานะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่แล้ว แปลงนี้หน้าแปลงนะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะนี่ค่ะ กว้างถึง 12 เมตรนะคะ ซึ่งเขตทางเนี่ย หมุดอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเขตทางกว้างถึง 12 เมตรเลย รองรับอนาคตนะคะ ตรงนี้ แล้วก็นี่ภายในซอยนะคะ ถ้าท่านใดหาที่ดินนะคะสำหรับสร้างบ้านนะคะ หรือว่าทำเป็นโกดังนะคะ ก็แนะนำแปลงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปากซอยนะคะ ตรงนี้ ซึ่งเข้ามาเพียงแค่ 400 เมตรค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ ของที่ดินแปลงนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อเบอร์โทรหนูนาเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098-242-4624 นะคะ สวัสดีค่ะ